สวัสดีครับ กลับมาเข้าสู่รายการอาจารย์มติสอนหมากล้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงในเรื่องของวิธีการ เล่นหมากล้อมบนเว็บไซต์ OGS นี้นะครับสำหรับคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นคลิปที่สอนเกี่ยวกับการสมัครวิธีการเล่นออขอโทษครับ สมัคร ไอ ดี บนเว็บไซต์นี้ รวมถึงการ verify email address ของเราผ่าน email address ของเรานะครับ เพื่อยืนยันว่าฉันมีตัวตนจริงๆนะนะครับทีนี้ถ้าเราจะเล่นกับคนอื่นล่ะครับ เราจะทำยังไงดีในเว็บไซต์นี้นะครับ อ่าครับ ทีนี้ครับคำที่เราจะไปนะครับ จะอยู่ที่คำคำนี้ครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า play นะครับ play กับเกมนะครับ play นะครับ ก็คือเล่นกับคนอื่น ส่วนเกมนะครับ ก็จะเป็นการดูคนอื่นนะครับ แล้วแต่เรานะครับ อยากจะเข้าไปทำอะไรแบบไหนนะครับ ก็เราสามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมเพื่อให้มันเข้ากับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวลองกดไปที่เกมดูก่อนนะครับ เกมนะครับ ก็จะเป็นเกมที่มีคนเขาเล่นกันอยู่เนาะ เราก็สามารถเข้าไปดูเกมที่เขาแข่งขันกันได้นะครับ เราลองแตะที่เมาส์ เอาเมาส์ไปแตะหรือเอานิ้วจิ้ม ถ้าใครเล่นในแท็บเล็ตนะครับ ก็ลองเอานิ้วจิ้มดูนะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่เกมที่มีคนเล่นเอาไว้นะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับซึ่ง ในจุดนี้นะครับ ถ้าเราแชทนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเขาไม่เห็นสิ่งที่เราแชทนะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าพอเราเล่นจบแล้วนะครับ เขาจะเห็นแชททั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาละครับ แต่ว่าประเด็นวันนี้จะไม่ใช่เรื่องการมาดูชาวบ้านเล่นกันเนาะ แต่ว่าเราจะมาพูดเรื่องของการเข้าไปที่ห้อง play กันนะครับ เราลองกดไปที่ play หนึ่งทีนะครับเราจะเห็นว่าโหพอมา play เนี่ยครับ มันจะมีข้อมูลให้เราเยอะแยะมากมายเลย แล้วเรา จะเล่นยังไงดีล่ะนะครับ มันมี สาม วิธี ใหญ่ๆ ง่ายๆนะครับ เราลองมาดูข้อมูลตรงนี้กันก่อนละกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น Quick Match Finder นะครับ เป็นวิธีการเลือกเกมที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่ากดปุ่มเดียวเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะครับ อันนี้มันจะสร้างห้องให้เราโดยอัตโนมัติเลยเนาะ ซึ่งเราสามารถอันนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบ สร้างอัตโนมัตินะครับ นะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นการสร้างอัตโนมัตินะครับ คือง่ายก็คือเราแค่เอาเมาส์จิ้มตรงนี้นะ เราอยากเล่นหมากล้อมแบบไหนเนาะ ก็คือจบเลยนะครับ ทีนี้มาดูคำอธิบายง่ายๆกันนะครับ ก็คือคำว่า Blitz ก่อน Blitz นี่นะครับ Blitz นี่คือ เกมที่ ให้เวลา ในการคิด น้อยนะครับ ถ้ากดที่ตรงนี้นะครับ คือจะต้องเดินภายใน สิบ วินาที ขอโทษทีฮะเพลินบางทีคิดเร็วเกินร่างกายคำสั่งขยับไปนิดนึงต่อตานะครับ หมายความว่าต้องเดิน หนึ่ง เม็ดภายใน สิบ วินาทีนะครับ ถ้าใครชอบเล่นเกมเร็วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูคำว่า normal กันครับ normal ก็คือจะเป็นการ ให้เวลาคิด นะครับ ให้เวลาคิด ทีนี้ในตัวของสร้างอัตโนมัติเนี่ยเขาจะเซตเอาไว้แล้วนะครับ เซตเอาไว้แล้วพื้นฐาน ซึ่งตรงนี้เขาเซตเอาไว้ที่ ตรงนี้นะครับ สามสิบ วินาทีต่อตา นะครับ แปลว่าคุณมีเวลาคิดแค่ สามสิบ วินะสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้ากดเลือกอันนี้นะสำหรับ correspondence นะครับ correspondence คืออะไรนะครับ ก็คือเกมที่ เรียกประมาณว่าเดินเสร็จปุ๊บ เมื่อเดินนะครับ เมื่อเดิน ต้องกด submit และเกมแบบ correspondence นี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมยาว คือ หนึ่งวัน หนึ่งตาได้ นะครับ หนึ่งวันหนึ่งตาได้ ผมเคยเล่นกับชาวต่างชาติเนาะ สมัยก่อนเนี่ย ช่วงที่ยุ่งๆเนาะ ก็มักจะชอบเล่นโหมดนี้กัน ก็คือว่า หนึ่งวันคิดแค่หนึ่งเม็ดแล้วเดินพอแล้ว แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ เคยเล่นอยู่เกมหนึ่ง ใช้เวลาเล่นอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ กว่าจะเล่นกันจบเนาะ เดินคนละเม็ดนี่แหละนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการเลือกขนาดกระดานที่จะเล่นนะครับ ถ้าอยากจะเลือก เก้าคูณเก้า อย่างเดียว ก็ขอให้ติ๊กแค่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ ให้มีจุดเดียวอย่างเช่นแบบนี้เนาะ อ่า แบบนี้เนาะ เอาสีออกนะครับ ก็จะเป็นเลือกเฉพาะเก้ากระดาน เก้าคูณเก้า อย่างเดียวนะครับ ถ้าเอาสีตรงนี้ออกก็จะกลายเป็นกระดาน สิบเก้าคูณสิบเก้า เนาะ แต่คืออย่างน้อยสุดเราต้องเลือกสักกระดานใดกระดานหนึ่งนะครับ เราปิดหมดทุกกระดานไม่ได้ มันจะเซตให้เป็น สิบเก้าคูณสิบเก้า โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือถ้าเราเลือกแบบสร้างอัตโนมัตินะครับ เลือกแบบสร้างอัตโนมัติ แต่ถ้าเราอยากจะสร้าง วิธีกติกาการเล่นที่ไม่เหมือนชาวบ้านแบบนั้นล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ อ่าละครับ ล้างพวกนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ ให้พวกเรากดไปที่ตัวนี้ครับ Custom Custom Game นะครับ อันนี้คือเราสามารถปรับ กติกา เวลา แล้วก็อื่นๆได้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราลองกดเข้าไปดูกันนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปดูกันนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งหน้าต่างแบบนี้จะเป็นวิธีการเซตค่าพื้นฐานในการเล่นเนาะอ่ามันมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือเราสามารถตั้งชื่อเกมที่เราจะเล่นตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งก็ได้นะครับ ถัดมาครับจะเป็นคำว่า private คือเป็นเกมส่วนตัวหรือไม่นะครับ เราลองติ๊กตรงนี้หนึ่งทีนะครับ จะขึ้นลูกศรถูกแปลว่าเราเลือกห้องนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่า เดี๋ยวเขียนดูตรงนี้แล้วกันเนาะ private คือห้องส่วนตัว นะครับ ห้องส่วนตัวนะครับ ถ้าเราติ๊กนะครับ คนนอกจะไม่สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกๆ ครั้งที่ OGS ตัวนี้นะครับ มีการเล่นหมากล้อมจบกัน หนึ่ง เกมนะครับ เว็บไซต์นี้จะทำการบันทึกหมากเอาไว้เป็นลิงก์นะครับ ทีนี้ถ้าเราตั้งเป็น private นะครับ คือเรากดติ๊กถูกไว้เนี่ย คนที่ไม่ใช่คนเล่นนะครับ จะไม่สามารถเข้าไปดูเกมนี้ได้นะครับ เข้าไปดูเกมนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นการแข่งขัน หรือถ้าเป็นการสอบปฏิบัติ อะไรพวกนี้นะเนี่ยนะครับ ไม่แนะนำให้ติ๊ก private นะครับ เพราะว่า คนที่ไม่ได้อยู่ในห้องหรือคนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ทีนี้เรามาดูคำถัดไปครับ rules อันนี้คือกติกาการนับพื้นที่นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปดูเนี่ยนะครับ มันจะมีวิธีการนับแต้มหลากหลายมากเลย เอ จี เอ คือสมาคมหมากล้อมอเมริกานะครับ นับแบบจีนนะครับ นับแบบอิงชางคีนะครับ นับแบบญี่ปุ่น นับแบบเกาหลี นับแบบนิวซีแลนด์นะครับ ทีนี้ถามว่าส่วนใหญ่ใช้อะไรนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการนับแบบญี่ปุ่นกันนะครับ ทีนี้ game speed ครับ เราลองกดเข้าไปดูครับ game speed คืออะไรนะครับ game speed จะมี สาม ตัวนะครับ ก็คือ Blitz Live แล้วก็ Correspondence นะครับ ซึ่ง ตัว Blitz ก็คือเกมเร็วเหมือนกับช่วงแรกเลยนะครับ Live คือเกมสดนะครับ ก็คือว่า หนึ่ง จะมี main หลัก จะมีเวลาหลักให้นะครับ ให้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงว่าไปนะครับ แล้ว เมื่อหมดเวลาก็จะมีเวลาพิเศษให้นะครับ แล้วก็จะ Correspondence ก็คือ หนึ่ง เม็ดให้เวลากี่วันเนาะ อ่า นะครับ ก็อาจจะต้องมีการกด submit ด้วยนะครับ ก็เลือกไปนะครับ สมมติเราเลือก Blitz นะครับ เราจะเห็นเลยว่า Blitz เนี่ยนะครับ main time ก็จะมีอยู่เวลาแค่นี้นะครับ มีเวลาอยู่ไม่นานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะให้เวลาคิดไม่นานเท่าไหร่นะครับ เต็มที่คือ ห้า นาทีนะครับ แล้วพอเวลาหมดนะครับ ก็จะเป็น time control ก็คือวิธีการ บังคับเวลาว่าคุณจะต้องเดินยังไงรูปแบบยังไงดีนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยกติกาสากลจะใช้คำว่าเบียวโยมิ เป็นวิธีการนับแบบญี่ปุ่น ก็คือว่า ภายในเวลาเท่านี้เนาะ ภายในเวลาเท่านี้นะ คุณจะต้องเดินหมากให้ได้กี่ตัวนะครับ เบียวโยมินะครับ ภายในเวลา ที่กำหนดเนาะ ต้องเดินหมากให้ได้ คือสำหรับเว็บไซต์นี้เนาะ Byoyomi เขาเซตเอาไว้แบบที่เรียกว่านะครับ time per period ก็คือว่า จะต้องเดินหมากภายในกี่วินาทีนะครับ อันนี้คือการเซตนะครับเซต Byoyomi ก็คือเซตว่า ต้องเดินภายในกี่วินาที นะครับ ส่วน period ตรงนี้ นะครับ หมายความว่าเกินได้กี่ครั้ง หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่ามีคุณมีเวลาสมมุติอันนี้นะเซตไว้ห้าวินาทีนะ หมายความว่าภายในห้าวินาทีคุณจะต้องเดินหมากให้ได้หนึ่งเม็ด ถ้าเกิดเราเดินไม่ทันภายในเวลาห้าวินาทีจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะไปลบคุณมี period ห้าครั้ง หมายความว่าคุณเกินเวลาพวกนี้ได้สี่ครั้งนะ ถ้าเกินครั้งที่ห้าเมื่อไหร่คุณโดนปรับแพ้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนาะ อ่า ก็อยู่ที่ว่าเราจะ set period ไว้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ set time per period เอาไว้เท่าไหร่ด้วยนะครับ อันนี้เนาะก็จะเป็นตัวเซตตรงนี้นะครับ ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยผมมักจะชอบเซตเอาไว้ที่ แล้วแต่เราเนาะ บางทีพื้นฐานเนี่ยมันจะเซตเอาไว้ที่ สิบ วินาที ถ้าสำหรับเกมเร็วเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบไลฟ์เนี่ยนะครับ main time ตรงนี้เราสามารถตั้งเอาไว้ได้นานถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ โอ้โห หมายความว่าอะไร แต่ละฝ่ายมีเวลาคนละเท่านี้เนาะ สมมุติเราตั้ง main time ไว้ สามสิบ เราจะมีเวลา สามสิบ อีกฝ่ายจะมีเวลา สามสิบ ด้วยนะครับ ทีนี้ time per period เราก็จะเห็นว่าเวลาตรงนี้ก็จะสามารถเซตได้มากขึ้นเนาะ ก็คือ หนึ่ง นาทีจะต้องเดินหมาก หนึ่ง เม็ด นะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่มักจะทำกันโดยปกติเนาะ ทีนี้ถ้าเราเลือก correspondence ล่ะจะเป็นยังไงนะครับ correspondence เราจะเห็นเลยว่าโห main time คุณมีเวลา เจ็ด วันเลยนะ โห ดูสิเนี่ย คุณมีเวลาเดินภายใน ยี่สิบแปด วัน โห สี่หนึ่งเดือนเลย แม่เจ้านะครับ แม่เจ้า อันนี้ก็คือเราสามารถเซตได้ ถ้าเป็น none ก็คือมันก็คิดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีนับเวลา แต่ว่า ก็อาจจะรอนานนิดนึงเนาะ เป็นไม่ได้ส่วนใหญ่จะเห็นเซตไว้ที่ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ จะมีการเซตเอาไว้ว่า เอ๊ะ มันจะต้อง ถ้าเกิน เจ็ด วันแล้วทำยังไงดี เดินภายใน หนึ่ง วันต่อตาหรือเปล่า หรือว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเลย เจ็ด วันไปแล้วนะ อ่า ก็คือ คุณจะต้องเดินพันหนึ่งภายในหนึ่งเม็ดภายใน หนึ่ง วันนะครับ เกินได้ ห้า ครั้งเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็มักจะเจอผู้เล่นบางคนก็ไปแล้วก็ไม่กลับมานะครับ อ่า อันนี้วันหยุดจะหยุดได้ไหมนะครับ ซึ่งนี้เวลาหยุดก็แนะนำว่าไม่ควรนะ เพราะว่าบางทีมันจะรอนานเกินไปจนลืมนะครับ อ่า โอเค ทีนี้โดยทั่วไปเรามักจะเลือกเป็นไลฟ์มากที่สุดนะครับ ถัดมาครับ มันจะมีคำว่า rank ครับ rank คือการคิดแต้ม ถ้าเราติ๊กออกนะครับ แพ้หรือชนะก็ไม่เสียแต้มนะครับ rank ก็ไม่ตกเนาะแต่ถ้าเราติ๊กอันนี้ทิ้งเอาไว้นะครับ ถ้าแพ้เมื่อไหร่แต้มเราตกทันทีนะครับ อันนี้อาจจะต้องระวังนะครับ ชนะก็จะได้แต้มนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเล่นเอาสนุกนะครับ ก็ไม่ต้องแตะไม่ต้องไม่ต้องติ๊กเอาไว้นะครับ เล่นกับเพื่อนไม่ต้องติ๊กเนาะ board size นะครับทำยังไงดีนะครับ board size ก็จะเป็นขนาดกระดานนะครับ เราสามารถเลือกได้ มันก็จะมีขนาดกระดานที่หลากหลายนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราจะใช้กัน สาม รุ่นนี้เนาะ กระดานขนาด สิบเก้าคูณสิบเก้า สิบสามคูณสิบสาม เก้าคูณเก้า นะครับ เลือกเอาตามสะดวกใจเลยนะครับ เลือกเก้าคูณเก้า ก่อนละกันเนาะ Handicap เป็นเรื่องของระบบหมากต่อนะครับ หมากต่อเราจะใช้ในกรณีที่เรียกว่าผู้เล่นสองฝ่ายแตกฝีมือแตกต่างกันมากนะครับ โดยทั่วๆไปเกมหมากล้อม คนที่เป็นหมากดำมักจะเป็นผู้เล่นที่ฝีมืออ่อนกว่านะครับ ขาวจะเป็นผู้เล่นที่เก่งกว่านะครับ ในกรณีที่ฝีมือแตกต่างกันมากเนี่ยนะครับ เราจะมีระบบแฮนดิแคปคือต่อหมากให้นั่นเอง ต่อหมากให้โดยการให้หมากสีดำได้เดินหมากก่อนกี่ตัวนะครับ จากนั้นก็จะเป็นตาสีขาวเดินเนาะ อ่า อันนี้ก็คือระบบของแฮนดิแคปซึ่งเราสามารถเซตเอาไว้ได้ถึง โอ้กี่ตัวเนี่ยนะครับ เว็บไซต์นี้สามารถตั้งได้ถึง สามสิบหก ตัวนะครับ โอ้โห เล่นกันเหนื่อยเลยนะครับ แต่โดยทั่วไปพื้นฐานมักจะตั้งกันไว้ที่ เก้า ตัวนะครับ ทีนี้ครับ ถัดมาครับ โคมิคืออะไร โคมิคือแต้มต่อนะครับ ที่หมากดำจะต้องให้กับหมากขาวเวลาเล่นนะครับทำไมต้องให้นะครับ เพราะว่าหมากดำได้เดินก่อน หมากดำได้เปรียบเสมอนะครับ โอเคนะครับ วิธีการเซตนะครับ เราสามารถตั้ง automatic ก็ได้ ก็คือ automatic ก็คือมันจะเซตให้ตามกติกาของแต่ละประเทศเนาะ คือโคมิแต่ละประเทศเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเซตเองนะครับให้เราเลือกที่ custom ตัวนี้นะครับ เราสามารถเซตได้นะครับ ถ้าเลขตัวนี้เป็นบวกนะครับ ไม่ติดลบเนี่ย จะหมายความว่าหมากขาวจะได้โคมิกี่แต้มนะครับ แต่ว่ากลับกันครับ ถ้ามันติดลบเมื่อไหร่ หมายความว่าสีดำจะได้แต้มต่อคืนกลับไปนะครับ จากเดิมที่ให้หมากขาวกลายเป็นหมากขาวให้กับหมากดำแทนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นจะตั้งเซตกันเนาะ จะเล่นยังไงเนาะ ถัดมาครับ ถัดมาครับ ถัดมาคือ Color Your Color ตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับ เราจะเล่นเป็นดำ เล่นเป็นขาว หรือให้มันสุ่ม หรือ Automatic Automatic มันจะนับจากอะไร มันจะนับจาก rank ของเรากับอีกฝ่ายนะครับ ถ้า rank ของเราสูงกว่าเราจะได้ขาว ถ้า rank เราต่ำกว่าเราจะได้ดำนะครับ Disable Analysis อันนี้คือเราจะเปิดให้มีการคำนวณสามารถกดประเมินพื้นที่ได้ไหมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีเราก็ติ๊กออกนะครับ จากนั้นเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองกดคำว่า create challenge นะครับ create challenge นะครับ ถ้าเรากดไปปุ๊บนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีชื่อเราขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นการสร้างห้องละ ทีนี้เราต้องรอคนเข้ามาเล่นนะครับ แล้วรอคนเข้ามาเล่น จะมีใครเข้ามาเล่นกับฉันไหมเนาะ สงสัยไม่มี สงสัยไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ ผมขอกด cancel ไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าจะไม่มีใครมาเล่นกับผม <laughs> โอเคครับ อ่า เรากด cancel ไปนะครับ อ้าว ทีนี้ถ้ามันมีคนเล่นกับเรา เราทำยังไงดีล่ะครับ เว็บไซต์นี้มีข้อดีเรื่องหนึ่งนะครับ เราสามารถเล่นกับ เอ ไอ ได้เหมือนกันนะครับ เล่นกับ เอ ไอ ยังไงนะครับ เราสามารถกดไปที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ กดไปที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ เราจะพบหน้าต่างที่ค่อนข้างคล้ายกับในหน้าของ Custom Game เลยนะครับ ทีนี้จุดที่แตกต่างกันครับ มันจะมีคำนี้ครับ เอ ไอ Player ครับ เอ ไอ Player จะเป็นคอมพิวเตอร์ระดับต่างๆนะครับ ที่จะให้เราสามารถเลือกความแข็งแกร่งของมันได้นะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ผมจะแนะนำให้คุณเล่นไม่เกิน ห้า ตัวนี้นะครับ ห้า ตัวนี้นะครับ ฝีมือพอที่มือใหม่จะพอสู้มันได้อยู่นะครับ กลางๆถึง Dogbot หนึ่งเนี่ยนะครับ ผมยังพอสู้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าพอมาตระกูลนี้เจ็ด พอมาตระกูลนี้ขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมสู้มันไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> นี่สู้มันไม่ได้แล้ว เราก็เลือกคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมกับเราไปนะครับ อย่าง Amy Beginner อันนี้ผมเซตไว้เนาะ private ก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเซตเหมือนกับเล่นทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับ บางคอมพิวเตอร์บางตัวก็อาจจะต้องเซตค่าบางอย่างตามที่มันกำหนดเอาไว้มันถึงจะเล่นได้นะครับ อย่างเช่น คอมพิวเตอร์บางตัวจะต้องติ๊ก rank กับมัน บางตัวติ๊ก rank กับมันไม่ได้นะครับ board size ก็มีเหมือนกันที่ เอ ไอ บางตัวเล่นเป็นแต่กระดาน สิบเก้า นะครับ เล่นกระดาน เก้า ไม่เป็น เราอาจจะต้องดูแล้วก็ปรับให้มันถูกต้องกับ เอ ไอ แต่ละตัวนะครับ ส่วนที่จะเป็นปัญหาอีกตัวหนึ่งคือ Komi ครับ Komi เนี่ยนะครับ แนะนำให้ตั้งเป็น automatic นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เอ ไอ ตัวนั้นเนี่ยมันถูก set Komi ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะต้องเช็คเช็คก่อนนะครับ บางทีเล่นไม่ได้เพราะว่าเราเซตค่าไม่เหมาะกับที่มันถูกวางระบบเอาไว้นะครับ ส่วน Your Color แล้วแต่เลยนะครับ อยากจะถือสีอะไรเราเลือกได้เลยนะครับ จากนั้นกดไปที่ Play นะครับ
Game started. Game started.
มันก็จะสร้างขึ้นมาให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บเล่นหมากล้อม เอ็ม หนึ่งที่เราสามารถเล่นกับ เอ ไอ ได้นะครับ เดี๋ยวขอทุบ เอ ไอ สักนิดหนึ่งละกันนะครับ เอาละครับเอาละครับ อันนี้ก็คือผมก็กำลังลองเล่นกับ เอ ไอ เนาะ อ่า ผมกำลังลองเล่นกับ เอ ไอ อยู่นะครับ ทีนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเนาะ จะสู้มันได้ไหมเนาะ นี่แน่ อันนี้ อันนี้สู้ได้แหละ อันนี้เล่นตัวง่ายสุดเนาะ อ่า
You have won.
อ่าละครับ อันนี้มันก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นคอมหัดเล่นเนาะ อันนี้ก็คือเราสามารถเล่นหมากล้อมออนไลน์กับช่องทางตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้แล้วถ้าสมมุติเข้า play มาแล้วผมอยากจะจอยคนอื่นล่ะทำยังไงนะครับ ก็คือเราก็สามารถเลือกดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือว่า Short game นะครับ ก็จะเป็นโหมดระยะสั้นก็คือเล่นจบภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ หรือแล้วแต่คนเราจะเซตเนาะ หรือถ้าเป็น long game นะครับ long game ก็คือจะเป็นเกมที่เรียกว่าเล่นกันเป็นวันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องดูก่อนนะครับว่า หนึ่ง ก็คือ เกมนี้นะครับผู้เล่นชื่ออะไรนะครับ เล่นกระดานขนาดไหนนะครับ ให้เวลาคิดฝ่ายละเท่าไหร่นะครับ เป็นเกมนับเก็บแรงไหม เป็นมีหมากต่อไหมอ่า และมีช่องนี้ชื่ออะไรนะครับ กติกาการนับแบบไหนนะครับ อันเนี้ยเราจะต้องเช็คก่อนที่จะกด ทีนี้มันจะอาจจะมีเห็นว่ามันมีขึ้น ตัวนี้ขึ้นมานะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราไม่สามารถจอยเล่นกับคนนี้ได้นะครับ คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ จะขึ้นมาในกรณีที่ rank ของเราเนี่ยครับมีคำว่า yes ขึ้นมา ก็คือถ้าเขาเล่นเก็บแต้มขึ้นมานะครับ ถ้า rank ของผู้เล่นแตกต่างกันมากเกินไป ถ้าจำไม่ผิดประมาณเก้าเลเวล เก้า ระดับนะครับ จะไม่สามารถแข่งกันได้นะครับ แต่ถ้าเขาตั้งเป็น no rank นะครับ เป็น no นะครับ เราก็สามารถเล่นกับเขาได้นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นนะครับ ง่ายมากเลย ก็คือเราเจอห้องเสร็จแล้วเรากด accept เลยนะครับ มันก็จะจอยเข้าห้องนั้นเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคการเล่นหมากล้อมในเว็บไซต์นี้นะครับ ทีนี้ก่อนจากครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับ เราจะทำยังไงดีนะครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกเลยสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะต้องมีชื่อ ไอ ดี ของเพื่อนก่อนนะครับ จากนั้นทำยังไงนะครับ จากนั้นก็คือหนึ่งนะครับ เราสามารถหาชื่อเพื่อนได้สองช่องทางนะครับ ก็คือหนึ่ง ลองเข้าไปที่ห้องแชทดูนะครับ แล้วบอกเพื่อนว่าฉันอยู่ห้องนี้นะอ่ะเราลองอยู่ในห้องแชทเดียวกันนะครับ อย่างอันนี้นะครับเป็นห้องแชทหมวดภาษาไทยนะครับ ถ้าเราอยู่ห้องแชทหมวดภาษาไทยนะครับ แล้วเพื่อนอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเจอเพื่อนออนไลน์ แล้วคลิกที่ชื่อเพื่อนแบบนี้นะครับ เพื่อส่งสัญแล้วเอาเมาส์ลากไปที่ Challenge แล้วก็เซตค่านะครับ เราก็จะสามารถท้าคนคนนั้นเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนั้นยังไม่ยืนยันตัวตนนะครับ คือยังไม่ verify ไอ ดี จากในอีเมลนะครับ ซึ่งทำยังไงให้กลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ให้กลับไปดูคลิปที่แล้ว ทีนี้สมมุติว่าถ้าไม่เจอชื่อเพื่อนจริงๆทำยังไงนะครับ เราให้กลับกดไปที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายขีดสามขีดตัวนี้เนาะ กลับไปที่ขีดสามขีดตัวนี้เนาะ อ่า ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาปากกาวงไว้หน่อย จะได้เห็นนะ อ่า ให้เราวงไปที่ตัวนี้นะครับ วงไปที่ตัวนี้เนาะ อ่า วงไปแล้วได้อะไรนะครับ วงไปแล้วได้อะไร วงไปแล้วครับ มันจะมีคำขึ้นมาคำหนึ่งครับ ก็คือช่อง search ตัวนี้นะครับ ช่อง search ค้นหาตัวนี้นะครับ ในเมื่อเรารู้ ไอ ดี เพื่อนแล้วนะครับ เราลองดูครับ ลองใส่ ไอ ดี เพื่อนลงไปในนี้นะครับ ถ้าชื่อที่เราได้มาถูกนะครับ พอเรากดเข้าไปค้นหาตรงนี้ปุ๊บ เราจะเจอ ไอ ดี ของเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง search ไอ ดี ของผมดูนะอ่าเดี๋ยวผมจะลอง search ไอ ดี ของผมดูนะว่า เจอชื่อไหมนะครับ อันนี้คือชื่อที่ใช้ในการเล่นอยู่อยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คือ ก็อตซี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเจอชื่อ ไอ ดี ตรงนี้ขึ้นมานะครับ คือระหว่างทางถ้าเราพิมพ์ไปนะครับ เราจะเจอชื่อที่ใกล้เคียงกันได้นะครับ เราลองกดไปที่ชื่อตรงนี้ดูนะครับ คราวนี้มันจะมีมันจะมีสองอย่างสำคัญที่เราจะดูเนาะหนึ่งถ้าเราอยากจะ add เขาเป็นเพื่อนนะครับเลือก add friend ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราอยากจะท้าเขาเล่นให้เรากดไปที่ challenge ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดไปที่ challenge ตรงนี้เราก็จะส่งสารท้าไปหาเพื่อน แล้วเราก็กด send challenge ตรงนี้ไปหาเพื่อนได้นะครับ อันนี้เนาะก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ หรืออีกวิธีครับเราสามารถกดไปที่โปรไฟล์ของเขา เพื่อดูตรงนี้ทั้งหลายแหล่ได้นะครับ แล้วถ้าเราจะท้าเขาเล่นให้เราไปที่ชื่อตรงนี้นะครับ เราจะสามารถส่งท้าสารท้าเขาได้นะครับ หรือ Message ก็คือส่งข้อความทักคุยหาเขาได้นะครับ คุยกับตัวเองก็คงจะแปลกๆอยู่เนาะก็ไม่ขอทำอะไรแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นหมากล้อม วิธีการสมัคร ไปในคลิปที่แล้วเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นพูดถึงการวิธีการเปิดโต๊ะเล่นนะครับ ว่าเราจะเล่นกับคนอื่นยังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไปลองทำกันดูนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเล่นหมากล้อมอย่างมีความสุขนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปที่สองนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามีเวลานะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปที่สามต่อไปเกี่ยวกับเรื่องราวของวิธีการเล่นหมากล้อมนะครับ ซึ่งอาจจะขอเวลานิดนึงเนาะช่วงนี้งานเยอะอยู่นะครับ แต่คิดว่าสองคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในช่วงแรกนี้นะครับ เอาละครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ